มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปดูด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย และสนุกบ่อยๆก็เก่งขึ้นทุกที เก่งขึ้นทุกที
เร็วจะสนุกไม่หยุด เป็นเรื่องง่ายๆกระจอก เลี้ยวซ้ำ กัน ไปเลยนั่งด้วย
เย้
สนุกจังเลย สนุก ปุ่มปุ่มพวกนี้มันคืออะไรอ่ะไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันมันไม่เรียบเรียบอ่ะแต่ว่าตรงเนี้ยมันเรียบ
ใช่ มันมีเม็ดเม็ดอะไรก็ไม่รู้อ่ะจะปีนก่อน
มันอาจจะต้องปีนปีนปีนไปสั่นกระดิ่งก็ได้ก็ได้
ใช่ โอ้ยมันยากอะแบบนี้
ออโต้
ออโต้เธอขึ้นไปถึงบนนั้นได้ไงอ่ะ
เมื่อกี้จับตรงนี้นะแล้วก็ปีนไป
จะปีนขึ้นไปต้องใช้มือจับแน่นๆส่วนขาก็เหยียบทางที่ใช่ยกตัวขึ้นลุยเลย
ค่อยๆปีนขึ้นไปแล้วก็จับเอาสีส้มก่อนแล้วก็แล้วก็ให้ขาค่อยๆขึ้นไป ขึ้นไปอีกจับหน้าต่างแล้วก็พยุงตัวขึ้นไปนะ
เออ เย้
ไปเร็ว
แล้วถ้าเป็นด่านปีนแบบอื่นๆล่ะโอ้ดูยากเหมือนกันนะเนี่ยแบบนี้เราจะทำได้ไหมนะ เจ้าของเล่นพวกนี้รอเพื่อนๆมาช่วยชีวิตอยู่นะปีนขึ้นไปช่วยพวกเขากันเถอะ ด่านนี้เป็นบันไดไม้ดูเหมือนไม่ยากเท่าไหร่นี่นะ โอ้บันไดเชือกล่ะยากขึ้นหน่อยนึงจะทำได้ไหมนะ โอ้ my god เชือกเส้นเดียวแบบนี้ต้องยากแน่ๆ
เย้ได้แล้ว ใช้มือจับข้างบนแล้วแล้วใช้เท้าเท้าเหยียบ ข้างล่างมันง่ายมากเลย ตั้งนี้ให้แล้วขึ้นมา เย้ เย้ มือเราต้องจับขึ้นไปจับขึ้นไปแล้วก็เท้าเหยียบที่ข้างล่างเพราะว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่จับขึ้นไปแล้วเราไม่เหยียบใช่ไหมเราก็จะตก ลิลี่ช่วยช่วยด้วย เย้ เย้
เท้าต้องเหยียบพวกพวกไม้แล้วก็มือต้องจับเชือกอะจับเชือกแล้วดึงตัวเองขึ้นไปข้างบนเลยต้องใช้แรงเยอะมากด่านนี้ยากสุดๆ
เชียร์เชียร์ เย้ เย้
เย้ปลอดภัยแล้วนะเจ้าพวกของเล่นปีนขึ้นไปมันเหนื่อยเหมือนกันนะแถมยังใช้แรงเยอะด้วยเก่งมากเลยนะทุกคน
เพื่อนๆเคยสังเกตหรือเปล่าว่าทำไมเวลาที่เราเดินขึ้นไปที่สูงๆเราจะเหนื่อยมาก พอลงเนินสบายมาก เอ๊ะเพราะอะไรกันนะ ลองดูนี่สิ มีบางอย่างที่ออกแรงดึงเราไว้ตลอดเลยนี่นะอ๋อ แรงแบบนี้เขาเรียกว่าแรงโน้มถ่วงพอเราเดินขึ้นแต่เจ้าแรงนี้ดึงเราลงตลอดเราก็เลยต้องสู้กับแรงโน้มถ่วงก็เลยเหนื่อยเลย พอเดินลงเจ้าแรงโน้มถ่วงก็ช่วยดึงเราลงมาด้วยเราก็เลยเดินได้สบายๆ โอ้เกาะเก่งจังปีนไม่หล่นเลยใครกันนะที่ปีนได้เก่งขนาดนี้อ๋อ นี่มันเจ้ากระรอกตัวน้อยนี่ เขาใช้เล็บหน้ากับเล็บหลังแล้วเขาก็ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปจนถึง ถึงยอด แล้วก็ขึ้นไปบนยอดแล้วก็ค่อยๆลงมา มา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 เราไม่ทำไรเขากำลังค่อยๆลงมาไว้น่ารักอะ เขาเขาใช้เล็บเล็บหน้าไว้ไว้ปีแล้วเล็บหลังไว้พยุงตัวขึ้นไปขึ้นไปอ่ะ เดี๋ยวช่วยไหม ช่วยช่วยเดี๋ยวช่วยให้ เธอปีนไม่ได้ใช่ไหม
นิลิน
ผิวมันแบบว่าขลุกขลักเจ็บๆแล้วเราก็จะปีนไม่ได้พอเราเอาเท้าเหยียบแล้วมันก็ลื่นลง
จริงๆแล้วยังมีสัตว์ที่ปีนท่าอื่นได้ด้วยนะจะปีนแบบไรบ้างนะเนี่ย
เขาใช้มือปีนแล้วก็จับขึ้นไปไงเขาก็ใช้เท้า จับเกาะใช้ใช้มือจับเกาะแล้วค่อยดันตัวเองขึ้นไป
แต่เล็บเขายาวเหมือนเหมือนกระรอกแต่มันจะยาวกว่ากระรอกนิดนึง นั่นไงเราเห็นสีดำแล้วมือของมัน
เอาเดี๋ยวฉันขอดูด้วย
แล้วเขากำลังปีนอยู่พี่เมฆ
เจ้าสัตว์น้อยพวกนี้ก็มีวิธีปีนที่ไม่เหมือนกันเลยเอ๊ะเพื่อนๆอยากปีนได้แบบตัวไหนนะ
ผมอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ ผมอยากประดิษฐ์ประตูวิเศษครับ ไม่ว่าเราอยากไปที่ไหน แค่เอารูปไปสแกนหน้าประตู มันก็จะพาเราไปทุกที่เลยครับ มันต้องเจ๋งแน่ๆเลย
ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทางรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ